มีคำแนะนำท่านผู้ชมนะฮะเป็นทริคดีๆสำหรับคนที่ติดเชื้อโควิด -19 แล้วก็โทรไปหาสายด่วนต่างๆเขาก็บอกให้รอก่อนนะรอการประสานรอนู่นรอนี่รอนั่นอะไรอย่างเงี้ยนะก็ลองไปฟังทริคดีๆแล้วกันผมนำข้อมูลมาจากเพจ Dharma Addict เขาบอกว่าในทุกเขตเนี่ยจะมี EOC ท่านผู้ชม EOC นี่คืออะไรคือศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินเรียกภาษาอังกฤษว่า Emergency Operation Center แล้วยังไงมันสำคัญยังไงเขาบอกทุกเขตเนี่ยจะมี EOC เมื่อท่านโทรไปหาสายด่วนเนี่ยโทรไปหาสปสช.สายด่วนเนี่ยข้อมูลของท่านเนี่ยจะถูกส่งไปยัง EOC ตามเขตนั้นๆและสุดท้ายเนี่ยทุกเคสจะส่งมายังปลายทางที่ศูนย์บริการสาธารณสุขหรือสบสหรือเรียกง่ายๆว่าอนามัยนั่นเองท่านผู้ชมนะซึ่งแต่ละสบสเนี่ยหรืออนามัยเนี่ยเขาจะมีทีม CRRT เป็นทีมสัญญาจ้างพิเศษจากสำนักอนามัยจ้างเพื่อมารับเคสโควิด -19 โดยเฉพาะเลยซึ่งที่เวลาติดต่อสายด่วนสปสช.ไปเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเขาจะประสานมาที่ทีม CRRT เนี่ยแหละให้ลงพื้นที่ไปส่งยาก็ดีไปประเมินอาการผู้ติดเชื้อก็ดีประมาณนั้นครับนะดังนั้นเนี่ยใครที่รอการติดต่อจากสปสช.เนี่ยแล้วยังไม่ได้รับการติดต่อแม้ผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วอีกทางหนึ่งนะอีกทางหนึ่งถ้าอยากจะรวดเร็วลองติดต่อเองสักหน่อยหนึ่งอาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้หาเบอร์ศูนย์บริการสาธารณสุขของเขตที่ผู้ป่วยอาศัยอยู่และก็โทรนะแล้วก็แจ้งเลยว่าอยากทำ HI HI เนี่ยก็คือ Home Isolation และรับยาโดยตรงจากสบสวิธีการนี้เนี่ยจะทำให้ท่านเข้าถึงการดูแลทางสาธารณสุขได้เร็วขึ้นและไวขึ้นและมีเจ้าหน้าที่เขาพร้อมนะช่วยอยู่แล้ววิธีนี้นะฮะแต่อดทนกันอีกนิดนึงนะฮะเพราะตอนนี้เจ้าหน้าที่ CRRT เนี่ยงานก็ล้นมือมากๆแต่ถ้าติดต่อผ่านวิธีนี้อาจจะเข้าถึงโดยตรงเลยก็ได้ท่านผู้ชมนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งทริคดีๆสำหรับคนที่ติดเชื้อโควิด -19 นะหรือมีญาติๆติดเชื้อก็ส่งต่อกันแล้วกันว่าจะใช้วิธีนี้ดีไหมอะไรอย่างนี้ขอบคุณครับ